สวัสดีค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ โอ้ยเนาะ ตากแดดก็เลื่อมตา มาวันนี้ไทญ้อรีบทำเวลา ดูชีวิตประจำวันไทญ้อ ทำกับข้าวไว้ด้วย รู้ไหมเราจะทำอะไรกิน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อันนี้ไปแล้วหนึ่งคลิปไม่มีเวลาเลย บ่มีเวลาจมเรื่องสวรรค์ อยากเบิ่งคลิปปะ ไทญ้อจะซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ ได้หยังละปะเนี่ย ใส่ละมะเขือ ซุปมะเขือถั่วก็เหี่ยวเหี่ยว ใส่ถั่วด้วย อยากกินมานานแล้ว อยากกินมาดนแล้ว ดูชีวิตประจำวันอ้าวอหย่างละปะเนี่ย ดูไทญ้อเดินไปเดินมามั่งเนาะ อย่าดูไทญ้อพูดมาก <laughs> คอนเทนต์ไม่มี คอนเทนต์บ่มี จะมีทุกวันนั่นแหละถ้าอยากจะพูดเนาะคอนเทนต์น่ะ เราก็ว่า <laughs> เป็นหัวข้อตัวเองแล้วขำอยู่เพิ่ง เพิ่งอัพโหลดถ่ายไว้แล้วล่ะแต่ไม่มีเวลาทำ นั่งคุยมีเวลาว่าง ห้านาทีก็ แอบ ลกๆทำคลิป <laughs> ทำคลิปไป นุกนาน อยู่กับเพื่อนกับฝูง แป๊บนึง อัดคลิปแบบนี้ก็ดีนะเข้ามาดูให้ไทญ้อบ้างเด้อ ดูไทญ้อ บ้าบ้าบอ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปยืนหั่นถั่ว อันนี้แหละจะซุปถั่วไทญ้อน่ะเป็นคนกินง่ายๆทำกับข้าวเร็วๆ แป๊บๆก็ได้กินแล้ว ไม่ เจ้าโตอยู่ใส่แล้วไป นี่มะเขือ มะเขือวันก่อน โอ้ยมะเขือกระดำดำ เขือกระดำเบ็ดแล้ว ก็มีดนะจ๊ะมีด ทั้งดำทั้งเหี่ยว เบิดคำสีเวล ก็ นี่เลย ใส่ เราจะซุป ก็หาลูกที่มัน ก็เยอะอยู่นะ มาโลกว่า โลกว่านี่ซื้อซื้อรวบมาเลย ยิงได้เยอะกว่านี้เว้ยมัน จกออก มันอิสา จกออก จกออก เซอร์ ผ่าครึ่งค่ะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะ นี่ก็เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย วันนี้งานยังรีบ วันนี้มีคอนเสิร์ต เคยเห็นคลิปนั้นแล้วใช่ไหม วันนี้ตอนเย็นนะเลิกงานไทญ้อก็ ทิ้งเลยแล้วค่ะ ลูกผัวหากินเองนะจ๊ะ ขนาดลูกค้าที่ ของคลินิกอะห้าวไม่ห้าวเข้าไปก่อนเราแล้ว แต่เขา จริงๆแล้วก็มีเอ่อมีเพื่อนนะ แต่เขาบอกไม่เป็นไร ฉันแค่ไปช้อปปิ้งแล้วฉันก็กลับ ก็เลยแนะนำให้เขาว่าไปกินอาหารไทยสิ มีร้านอาหารไทยนะ อยู่อยู่ฟุนด้า เขาก็เลยยิ้มยิ้มเหรอ ฉันกินเผ็ดได้นะ ก็จัดไปสิคะ เลยยุ โอ้ยแต่ไปกินเลยอร่อยมาก แกล้งแย่ๆ แบบท้าทายนิดนึงเอ้ยฉัน ฉันดูเธอแล้วไม่น่าจะกินเผ็ดได้ กินได้เลย ถ้าไปลองกินดูไหมอร่อยนะ จริงๆก็อยากจะท้านะ ไปกินให้เบิ้งก่อน เดี๋ยวก็จะหาว่า นี่ก็สลัดเกิน มาหาปลาล่อมกูก็สิว่าจะสี่แล้วตัว ได้ฉลาดโต พูดเย้าแย่กันนะ ลูกค้าเราก็ต้องจริงใจเห็นป่ะฟึบ ใกล้จะได้กินแล้วน้ำปลาร้าลงทีหลัง อันดับต่อไปเราจะใส่เกลือ ใส่แค่เกลือก็พอแล้ว เพราะว่าเรามีน้ำปลาร้าต้ม นะ จริงไทญ้อก็กินไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ว้ายสลัดลูก ลูกต้องกินอาหารกล่องเพราะว่าแม่ แม่ไม่มีเวลาเลยดูอาหารลูกอ้ามอาม น่าสงสาร ให้ดูค่ะ ก็ไปซื้อที่ ร้านเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็มีสลัดกล่องหนึ่ง คือไทญ้อไม่มีเวลาจริงๆดูอาหารลูกก็คือยังต้อง กล่องค่ะกล่อง กล่อง มีแค่นั้นแหละแล้วก็ซื้อนี่มาให้เขากินตอนเย็นนะให้ชีวิตประจำวันแต่ไทญ้อชอบมากเลยเนี่ย เอ้ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่า ซาลามี่นะก็ธรรมดาแต่ถ้ามันเป็น รีรียาวๆแบบนี้ให้เขาหั่นบางๆนะแล้วมาห่อแตงดองแล้วก็พริกนะ อร่อย แล้วก็ลูกอ่า ลูกอะไรอ่ะ โอลิเวียโอลิเวียคืออะไรวะมะกอกก็มะกอก และนี่ก็คือ เธอหั่นให้บางสุดเลยนะมันถึงจะอร่อยเพราะว่าเวลากินมันก็นี้เส้นไงมันอืม ไอ้นี่มันเป็น ชิงเก้นส่วนขารมควันเนาะ หอม กินเล่นได้เลยไทญ้อนำมาห่อพริก พันเป็นแตงอะ ตอนนี้แตงไม่มี พันพัน พริกเม็ดหนึ่งสอดไส้แล้ว หอมหอมแดงนะ อร่อยแต่อันนี้เค็มเออ เค็มโม้ไปงั้นแหละ อยากให้เพื่อนรู้ว่าอร่อย อืม ก็ เสร็จแล้ว อืม อันนี้ เป็น เป็นเหมือนกุนเชียงบ้านเราเนาะ ของเขาไม่หวานมันเป็นไส้กรอกที่เขาก็ เอาไปลม ความเย็นอะเป่าเป่าเหมือนพัดลมหรือไม่ก็ไปลมควันก็ได้แต่ว่าส่วนมากเขาไม่เป่าแล้วเขาจะดงไว้ในในอุณหภูมิของเขาที่ นั่นกินดิบได้ไทญ้อก็กิน <laughs> กัดไปสองอันเลยหิว ญาติเยอะเยอะ นี่สไตล์ไทญ้อเลยนะ เข้าบ้านอ่ะจะหิว หิวมาก แล้วก็ อย่างนี้เลยอยากให้ดูว่าชีวิต ที่ว่าไม่เฟกอ่ะมันเป็นแบบไหน <laughs> ทำให้ทัน ไม่ทันก็จะกินหัวตัวเองนี่แหละ นี่คืออาการหิวของไทญ้อ เป็นคนขี้ใจฮ้อนอยู่เด้อ หัวเราะบ่อยๆไม่ใช่จะเย็นนะจ๊ะ หิวข่าวมาแล้วศูนย์ของเขาน้อยเด้อล่ะเนี่ย มาดอก อยากให้เพื่อนๆดูว่าเออไทญ้อน่ะ เวลาทำงานกับกลับมาบ้านแล้วมันมันรีบเร่งขนาดไหนเวลา แล้วเผื่อจะมีเวลา ทำคอนเทนต์เข้าไปดูเพื่อนก็คือเวลานั่งกินข้าวเท่านั้นแหละ ที่ไทญ้อจะมีเวลาเข้าไปดูเพื่อนๆเนาะ หรือไม่ก็กลับมานอนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นไทญ้อก็จะมีเวลา แต่ที่แน่ๆเย็นนี้ไทญ้อไปบินหลานะจ๊ะไปเที่ยวไปดูดนตรีสด มาร่ำลาเพื่อนๆไปก่อน เตอร์กี่นาทีแล้วจ๊ะโอ้โหสิบนาทีโหลดลงไหมเนี่ยเจอกันคลิปต่อไป